นะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่อง เมื่อเราเจอกับ ความคิดลบๆเข้ามานะคะ เราทุกคนแหละต่างเคยเจอสถานการณ์ที่มีคำพูดลบๆมีเสียงลบๆมีความคิดลบๆเข้ามาในหัวเรานะคะบางครั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ คนอื่นบอกเราว่า เราไม่สามารถจะทำได้หรอกหรือว่าความหวังหรือว่าฝันที่เราวางไว้ เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะบางครั้งคนที่บอกเรา ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะเขามีความรู้เขาร่ำเรียนมาเขาฝึกฝนฝึกอบรมมานะคะ เขาบอกความจริงกับเราด้วย บางครั้งนะคะเป็นข้อมูลทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์เป็นสถิติต่างๆที่บอกเราว่า โรคนี้รักษาไม่หายหรอกหรือว่ามีคนจำนวนน้อยมากที่จะหายหรือคุณจะต้องอยู่กับโรคนี้ไปตลอดนะคะ <coughs> ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นจะเอาสถิติต่างๆมายืนยันให้กับเราด้วย บางคนอาจจะบอกเราว่า คุณดูไม่มีคุณสมบัติไม่เหมาะกับงานนี้หรอกแต่เชื่อว่าอาจจะมีงานอื่นที่เหมาะกับคุณ ซึ่งเป็นความคิดลบๆที่จะมาบั่นทอนเรานะคะ หรือบางครั้งตัวเราเองนี่แหละที่เราไปดูข่าวคราวต่างๆในหน้าฟีดหรือในหน้าอะไรต่างๆเกี่ยวกับเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ดีเลยขาลงนะคนตกงานเยอะมากสงครามเกิดขึ้นเยอะแยะ รุนแรงมากน้ำมันราคาขึ้นนะคะไวรัสกลับมาอีกแล้วสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่โหดกว่าเดิมแพร่ระบาดในโรงเรียนด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย นำความกลัว ความกังวลเข้ามาในชีวิตของเรานะคะและสิ่งเหล่านี้แหละก็รัดพระวจนะของพระเจ้าซึ่งมีพระสัญญาต่างๆอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยไม่ให้เกิดผลในชีวิตของเรานะคะความคิดลบๆแบบนี้เนี่ยถ้าเราสะสมเอาไว้ในเราเนี่ยมันจะแทรกเข้ามาอยู่ในเราแล้วก็ฝังรากแล้วก็เติบโตพยายาม ทิ่มแทงเรานะคะ เมื่อเราได้ยินเสียงพูดในแง่ลบเหล่านี้เนี่ย ให้เรารู้เลยว่า สิ่งนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า อันนี้คือข้อแรกที่เราจะต้องทำคือเราต้องแยกให้ออกได้ว่าสิ่งลบๆความคิดลบๆข้อมูลลบๆอย่างนี้ ไม่ได้มาจากพระเจ้าเราต้องรู้ว่าอะไรมาจากพระเจ้าและอะไรไม่ได้มาจากพระเจ้าแน่นอนเลยความลบไม่ได้มาจากพระเจ้าสิ่งที่มาจากพระเจ้าคือสิ่งที่ ไม่ขัดเสียงที่เป็นเสียงของพระเจ้าจะไม่ขัดกับพระวจนะของพระองค์เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านพระวจนะอยู่สม่ำเสมอเราจะรู้เลยว่าเสียงที่เข้ามา ในหัวเราเนี้ยมาจากพระเจ้าหรือไม่ได้มาจากพระเจ้านะคะ ยกตัวอย่างของตัวเองเลยที่เคยเป็นความผิดพลาดด้วยนะคะเมื่อเรามาอยู่คริสตจักรแห่งนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราพยายามเดินอยู่ในความรักเราแบ่งปันเราให้มีอะไรเราก็ให้กันเรานึกถึงคนนั้นคนนี้นะคะ ตัวเองก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันแล้วก็ทำไปได้เรื่อยๆจนถึงจุดที่เราลืมแล้วมีเสียงเข้ามาบอกว่าที่เธอให้คนอื่นนั่นน่ะเป็นความเย่อหยิ่งของเธอหรือเปล่าเธอทำเพราะว่าเป็นอีโก้ของเธอหรือเปล่าที่เธอรู้สึกสบายใจเธอหน้าใหญ่ เธอได้ให้คนอื่นลองดูสิถ้าวันไหนเธอไม่ให้ทิปพนักงานหรือเธอไม่ได้แบ่งปันให้ใครอ่ะเธอไม่สบายใจใช่ไหม นั่นแหละคือเสียงอื่นๆที่ เราเก็บมาคิดจนเราลืมไปเลยว่าจุดเริ่มต้นที่เราทำเพราะเราเชื่อฟังพระเจ้าเราทำเพราะเราเดินอยู่ในความรักของพระเจ้านะคะ และเมื่อเสียงเหล่านี้เข้ามาให้เราปฏิเสธเสียงเหล่านี้เสียงที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าอย่าปล่อยให้คำพูดข่าวลือข่าวต่างๆเข้ามาฝังอยู่ในเราบางครั้งเนี่ยคำพูดเหล่านั้นหรือข่าวต่างๆข้อลบต่างๆเนี่ย มาจากความหวังดีของเพื่อนของครอบครัวก็มีนะคะอย่างเช่น เป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมคะ ค่ะก็โรคฮิตนะคะไม่เป็นไรหรอกโรคคนมีอันจะกินนะคะเอาใจช่วยนะคะหรือว่า เสียใจด้วยนะคะที่คุณแม่เป็นโรคนี้ก็ เข้าใจค่ะเพราะคุณย่าก็เสียด้วยโรคนี้เหมือนกันเห็นใจนะคะรู้ว่าทรมานรู้ว่าลำบากค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบ ยังโสดอยู่ใช่ไหมคะ เข้าใจนะสมัยนี้ผู้ชายจริงๆก็หายากผู้ชายดีๆยิ่งหายากเข้าไปใหญ่เลย หมดแล้วล่ะค่ะนะคะ หรือว่า ถ้าเป็นพี่นะ พี่ไม่ทำงานอย่างหนูหรอกเหนื่อยได้เงินน้อย สู้ๆนะ ความหวังดีค่ะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจบางครั้งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงเขาก็เลยให้กำลังใจในแบบที่คนอื่นเขาทำกันนะคะ ขอแวะมาเรื่องคำว่าสู้ๆหน่อยคือ <laughs> ส่วนตัวเคยมีเพื่อนที่เป็นมะเร็งนะคะแล้วเขา ซึ่งหายแล้วแล้วเขาเคยแบ่งปันให้ฟังว่า คำว่าสู้ๆสำหรับคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย บางครั้งมันเป็นคำที่ทำให้เขาเจ็บปวด เหมือนกับว่าฉันไม่ได้สู้หรอนี่ฉันสู้มามากแล้วนะที่ฉันมาบ่นแล้วฉันไม่ไหวอยู่ตรงเนี้ยฉันสู้นะอย่าคิดว่าฉันไม่สู้ เราไม่รู้หรอกว่าคำพูดแบบนี้ คือเราไม่ตั้งใจเราทำด้วยความหวังดีเราให้กำลังใจเขา แต่เขาเจ็บปวดเพราะฉะนั้นอยากจะหนุนใจคนที่กำลังไม่สบายอยู่นะคะว่าถ้าได้ยินคำพูดอย่างนี้เพื่อนหรือคนรอบตัวพูดว่าสู้ๆนะ โปรดเข้าใจด้วยว่าเขาพยายามให้กำลังใจแต่ถ้ามันทำร้ายจิตใจคุณคุณ delete มันออกไปเลยลบมันออกไปเลยไม่ต้องฟังไม่ต้องรับฟังแค่รับรู้ถึงความหวังดีว่าเขาให้กำลังใจคุณ ส่วนคนที่มีเพื่อนที่กำลังป่วยอยู่นะคะ เราลองมาเลือกใช้คำพูดกันบางครั้งคำว่าสู้ๆก็อาจจะทำให้เขาแหลกสลายได้ด้วยความหวังดีของเรานะคะเราลองเปลี่ยนมาเป็นว่าในส่วนตัวนะคะจะพยายามใช้คำว่า เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็ อธิษฐานเผื่อนะคะอะไรเงี้ยค่ะแล้วเมื่อเราพิมพ์ว่าเราอธิษฐานเผื่อเมื่อเรากด enter ไปแล้วเนี่ยให้เราอธิษฐานเผื่อเขาจริงๆให้เราอธิษฐานเผื่อเขาด้วยความรักเรารู้ว่าเรารักเขาเราจริงใจกับเขาเรารู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่มีฤทธิ์อำนาจที่จะกระทำให้สำเร็จและสามารถรักษาเขาได้เราเข้าไปหาพระเจ้าเพราะ เราอยากให้พระเจ้ารักษาเขาได้จริงๆหรือว่าเราจะอธิษฐานก่อนเราค่อยพิมพ์ก็ได้ แต่ทำตามทุกคำที่เราพูดระมัดระวังและทำตามทุกคำที่เราพูดที่เราพิมพ์นะคะ กลับมาเรื่อง ข้อความลบๆถ้าเราเจอข้อความลบๆถ้าเราเจอเสียงลบๆให้เราปล่อยผ่านไปเลยให้เราอย่าเก็บไว้ ให้เรา ผ่านหูซ้ายและทะลุหูขวาออกไปอย่ารับเอาไว้อย่ากอดเอาไว้ตัดออกไปจากเรา ในมาระโกบทที่5นะคะ เป็นเรื่องราวของไยรัสนะคะไยรัสเป็นนายธรรมศาลาเขาลูกเขาป่วยนะคะแล้วเขาก็ มาหาพระเยซูเพื่อที่จะมาเชิญพระเยซูเนี่ยให้ไปรักษาลูกสาวของเขาแล้วก็พระเยซูก็ตกลงที่จะไป แต่ว่าในระหว่างนั้นก็จะมีหญิงตกโลหิตเข้ามานะคะแล้วก็มาจับชายเสื้อของพระเยซูแล้วก็ หายโลหิตก็หยุดแล้วก็คุยกันกับพระเยซูนะคะซึ่งการคุยกันนั้นยายรัสก็คงกำลังลุ้นอยู่นะคุยเสร็จหรือยังนะไปรักษาลูกฉันสักทีอะไรอย่างนี้นะคะและก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ มีคนที่บ้านเดินมาบอกว่าไม่ต้องแล้วล่ะลูกตายแล้วไม่ต้องกวนพระเยซูแล้วนะคะเรามาดูกันฮะในมาระโกบทที่5ข้อที่35นะคะ ขณะที่พระองค์ยังตรัสไม่ทันขาดคำก็มีบางคนมาจากบ้านนายธรรมศาลาบอกว่าลูกสาวของท่านตายแล้วยังจะรบกวนอาจารย์อีกทำไมนะคะข้อที่36ดูด้วยกันนะคะว่าพระเยซูทำยังไงนะคะแต่พระเยซูไม่สนพระทัยสิ่งที่พวกเขากล่าวนั้นพระองค์ตรัสกับนายธรรมศาลาว่าอย่าวิตกเลยจงเชื่อเท่านั้นนะคะ keyword ในนี้เห็นอยู่3คำ 1. พระเยซูไม่สนใจในสิ่งที่เขาพูดนะคะ ต่อให้มีสถิติมาบอกว่าโรคนี้นะเปอร์เซ็นต์หายน้อยมากคุณไม่หายหรอก นะไม่ว่าจะอะไรก็ตาม อันนี้จริงยิ่งกว่าจริงอีกมีคนมาบอกเลยว่าลูกคุณตายแล้วอันนี้จริงไม่ใช่แค่ตัวเลขไม่ใช่สถิติในคอมพิวเตอร์หรือในกระดาษแต่เป็นความจริงแต่พระเยซูเลือกที่จะไม่สนใจ keyword คำที่สองนะคะพระเยซูบอกว่าอย่าวิตก อย่ากังวล แล้วทำอะไรแทนคำที่3พระเยซูบอกว่า จงเชื่อเท่านั้น นะคะ เราอย่าสนใจค่ะเอาอย่างพระเยซูคำพูดในแง่ลบเข้ามาไม่ต้องไปสนใจค่ะทำเหมือนเราเล่นมือถืออะค่ะ delete มันปัดแบบง่ายๆเลยอะ delete ลบลบลบปัดปัดปัดออกไปคำพูดไหนข้อมูลไหนที่มันเป็นลบ delete ออกไปเลยเขี่ยทิ้งออกไปเลยนะคะ แล้วดูข้อต่อไปนะคะข้อที่38เมื่อมาถึงบ้านของนายธรรมศาลาพระเยซูทรงเห็นความอึกทึกวุ่นวายผู้คนร้องไห้สะอึกสะอื้นกับเสียงดัง พระองค์ทรงเข้าไปข้างในและตรัสกับพวกเขาว่าร้องไห้วุ่นวายกันไปทำไมเด็กน้อยยังไม่ตายเพียงแต่หลับอยู่ ข้อที่40นะคะ แต่พวกเขาพากันหัวเราะเยาะพระองค์ พี่น้องคิดว่าเมื่อพวกนั้นหัวเราะเยาะพระองค์พระองค์สนใจไหมคะ ไม่สนใจค่ะพระเยซูไม่สนใจดูต่อไปนะคะหลังจากพระองค์ให้ผู้คนออกไปแล้วก็ทรงพาพ่อแม่ของเด็กกับเหล่าสาวกที่อยู่กับพระองค์เข้าไปหาเด็กนั้นไม่สนใจนะคะให้พวกที่หัวเราะออกไปเถอะเหลือแค่ครอบครัวนั่นแหละแล้วก็เหล่าสาวกแล้วก็เข้าไปหาเด็กๆด้วยกันนะคะ ในชีวิตของคนเราเนี่ยเจอแน่คำพูดร้ายๆข้อมูลร้ายๆนอกจากความหวังดีประสงค์ร้ายหรือประสงค์ดีก็ตามแล้วนะคะก็จะมี ความประสงค์ร้ายอีกจริงๆด้วยนั่นแหละที่มีให้กับเรา ความหัวเราะเยาะความดูหมิ่นความปรามาสเรา ให้เราเลือกทำอย่างพระเยซูนะคะพระเยซูเป็นใครเป็นพระบุตรของพระเจ้าเนาะเป็นพระเจ้านะแล้วมาโดนคนอย่างเรานี่แหละคนที่ พระเยซูและพระเจ้าเป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยเนี่ยมาหัวเราะเยาะอ่ะ แต่พระเยซูก็ไม่สนใจให้เราเลือกที่จะทำอย่างนั้นนะคะไม่สนใจไม่กังวลใดๆนะคะแล้วผลที่ตามมาเป็นยังไงข้อที่41นะคะ พระองค์ทรงจับมือเด็กน้อยและตรัสว่าทาลิทาคูมซึ่งแปลว่าแม่หนูเอ๋ยเราบอกเจ้าให้ลุกขึ้น ข้อที่42นะคะทันใดนั้นเด็กหญิงก็ลุกขึ้นเดินไปรอบๆเด็กคนนี้อายุ12ขวบคนทั้งปวงตะลึงพรึงเพริด นี่นะคะนี่คือสิ่งที่พระเยซูทำคือไม่สนใจนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราตัดออกไปจากสารระบบความคิดเขาเลยของเราเลยนะคะ ไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอก คำนี้อย่ามาอยู่ในหัวในความคิดของเราเลยนะคะ และเมื่อเรา delete สิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าสิ่งลบๆแบบนี้เมื่อเราไม่สนใจและ delete มันออกไปแล้ว ให้เราแทนที่ความคิดของเราด้วยสิ่งที่พระเจ้าพูดพระเจ้าสัญญาถึงเราไว้ ว่ามีอะไรบ้างนะคะให้เราแทนที่สิ่งเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น การรักษาพระเจ้าบอกว่าอะไรเราจะนำการเยียวยาและการรักษามาให้และเราจะรักษาเขาทั้งหลายให้หายและเผยสวัสดิภาพและความมั่นคงอย่างอุดม สติปัญญาพระเจ้าบอกว่าถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญาให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวางและไม่ทรงตำหนิแล้วเขาก็จะได้รับตามที่ทูลขอนะคะหรือพระเจ้าบอกว่าเราจะไม่ละหรือทอดทิ้งเจ้าเลย เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาเจ้า ไม่ใช่แค่ปรึกษาอย่างเดียวนะ และเฝ้าดูเจ้าอยู่ พระเจ้าแนะนำแล้วไม่ใช่แนะนำแล้วทิ้งไปนะเฝ้าดูต่อไปอยู่ด้วยนะคะการจัดเตรียมพระคัมภีร์บอกว่าและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่ท่านจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในองค์พระเยซูคริสต์นะคะให้เราแทนที่ความคิดลบๆที่เราลบออกไปแล้วนั้นด้วยความคิดบวกบวกความคิดที่เป็นจริงคือพระวจนะของพระเจ้าคือพระสัญญาต่างๆของพระเจ้านะคะและอย่าแค่คิด ให้เราพูดออกมาด้วยนะคะพูดออกมาเลยว่า ข้าพเจ้าสามารถทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า พูดออกมาเลยว่า ฉันเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วด้วยความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ของพระองค์ ฉันทำทุกสิ่งทำความดีทุกอย่างด้วยความชอบธรรมของพระองค์ พระเจ้าอวยพระพรฉันเพื่อฉันจะเป็นพรให้กับผู้อื่นฉันสามารถทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นได้และฉันทำด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้ด้วยความอยากจะเอาหน้าหรือการเสแสร้งใดๆหรือหน้าใหญ่ใดๆก็ตามนะคะพูดมาเลยว่าฉันได้รับความรักจากพระเจ้าแล้วได้รับจนล้นเหลือจนฉันสามารถรักผู้อื่นได้เหมือนที่พระเจ้ารักฉันฉันสามารถอดทนนานและกระทำคุณให้กับเขาได้ฉันอภัยได้ ฉันเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอนะคะพูดออกมาเลยว่าฉันไม่ต้องแสวงหาการยอมรับจากใครในโลกนี้แล้วเพราะพระเจ้ายอมรับฉันแล้วนะคะเราจำเป็นต้องพูดออกมาเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบพูดอะไรเสียงดังไม่อยากที่จะแจ้งโลกถึงความคิดของเรา เราไม่จำเป็นต้องตะโกนเราพูดเบาๆก็ได้พูดออกมาให้หูของเราได้ยินนะคะแต่เราต้องพูดนะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวเลยคือตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบพูดนะคะชอบคิดแล้วก็คิดว่า พระเจ้าเข้าใจความคิดเราสิพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในเราพระเจ้ารู้ทุกความคิดของเราทุกอย่างนะคะ แต่เอาเข้าจริงๆนะคะต่อให้เราพยายามคิดพระวจนะของพระเจ้าความจริงของพระเจ้านะคะแต่มันจะเมื่อเป็นเรื่องของความคิดมันจะต่อสู้กันระหว่างข่าวลบๆที่เราพยายามเอาออกไปกับความคิดเหล่านี้พอเราคิดบางครั้งเราคิดยังไม่จบข้อพระวจนะนะกลับไปคิดข่าวลบอีกแล้วนะคะมันจะต่อสู้กันความคิดเราเนี่ยมันจะหลงไปมีแนวโน้มที่จะไปเชื่อในสิ่งลบง่ายๆ แต่เมื่อเรากล่าวเมื่อเราพูดออกมานะคะ หูของเราความคิดของเราจะไปจดจ่อโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เราพูดพระวจนะของพระเจ้านะคะ เราจะได้ยินถึงพระวจนะถึงความจริงของพระเจ้าแล้วเราจะเกิดความเชื่อเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาเพราะความเชื่อเกิดจากการได้ยินและได้ยินพระวจนะของพระเจ้านะคะ และเมื่อเราพูด พระวจนะของพระเจ้าออกมาแล้วเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าความตายและชีวิตอยู่ที่อำนาจของลิ้นและคนที่รักมันก็จะกินผลของมันเรากล่าวความจริงเรากล่าวชีวิตเราก็จะกินผลของความจริงของชีวิตนะคะ และเมื่อเรากล่าวแล้วเราคิดตามพระวจนะกล่าวตามพระวจนะแล้วให้เราประพฤติตามพระวจนะด้วยนะคะโยชูวาบทที่1ข้อ8บอกว่าอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างหายจากปากของเจ้าแต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อที่เจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้ นะคะ ให้เราตรึกตรองให้เราทำตามด้วยนะคะความรักนั้นอดทนนานและกระทำคุณให้ ให้เราทำตามความรักค่ะเราอดทนนานกับเพื่อนและเราทำคุณให้กับเขานะคะเราถ้าเขาทำไม่ดีกับเราเราอดทนเราอธิษฐานเพื่อเขาพระคัมภีร์บอกให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่ ข่มเหงเราเราอธิษฐานเพื่อเขาพระเจ้าเขาทำไม่ดีกับลูกลูกเสียใจมากแต่ลูกเลือกลูกตัดสินใจแล้วลูกจะเดินอยู่ในความรักลูกจะรักเขาลูกอธิษฐานเพื่อเขาขอพระองค์โปรดทรงอวยพระพรเขาอวยพระพรเขาให้มากๆเลยให้เขามีความสุขให้เขามีชีวิตที่ดีให้เขามีสันติสุขของพระองค์ ทำอย่างนี้นะคะและเราทำดีกับเขาค่ะเราไปขอโทษเขาเราไป ใช้คำดีๆพูดคำดีๆกับเขาซื้อของไปฝากเขานะคะมีน้ำใจกับเขาช่วยเหลือเขาค่ะทำตามที่พระวจนะบอกทุกประการนะคะและข้อหลังของโยชูวาบทที่8บอกว่าแล้วเจ้าจะมีความเจริญและประสบความสำเร็จนะคะเมื่อเราทำตามนี้นะคะขอสรุปสั้นๆอีกทีหนึ่งนะคะเมื่อข่าวลบความคิดลบเสียงแง่เสียงลบๆหรือความคิดร้ายๆเข้ามาในเราให้เรารู้ว่า สิ่งเหล่านี้เสียงเหล่านี้ไม่ได้มาจากพระเจ้านะคะให้เราเลือกที่จะ delete ออกไปไม่สนใจคำพูดเหล่านั้นลบคำพูดนั้นออกไปแทนที่ความคิดเหล่านั้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าอย่าเพียงแต่คิดอ่านและคิดในใจซึ่งการอ่านและคิดพระวจนะคิดตามพระวจนะเป็นสิ่งดีแต่อย่าเพียงแค่นั้นนะคะให้เรากล่าวพระวจนะด้วยกล่าวตามสิ่งที่พระคัมภีร์บอกกล่าวชีวิตให้กับตัวเองและให้เราประพฤติตามพระวจนะด้วยนะคะและเราจะมีความจำเริญและประสบความสำเร็จค่ะให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะวันนี้ที่พระองค์ทรงเป็น ครูที่สอนเราลูก รับพระวจนะของพระองค์ลูกเชื่อและลูกจะนำไปปฏิบัติตามทุกประการลูกขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูเอเมนขอบคุณค่ะ